สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ช่องป๋าหงบพาเพลินจะดูพี่น้องการรดน้ำทุเรียนครับ ทุเรียนต้นอายุ 3 ปีครึ่งนะครับ ปล่อยธรรมชาติครับ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ 3 วันรดครั้งหนึ่งครับ รดครั้งละ 30 นาทีครับ ปล่อยน้ำ ใช้สปริงเกอร์สอง ต้นหนึ่งใช้สองตัวครับ ระหว่างแถวทุเรียนผมก็ปลูกโกโก้ครับ นี่ต้นโกโก้ครับ ปลูกได้ 4 วันแล้วครับ 4 วันครับ ต้นโกโก้ระหว่างแถวทุเรียนครับ ก็ต่อยอดครับ กำลังต่อยอด ปลูกไป 2 ปีมีลูกโกโก้ครับ เขาว่าโตไวครับ อีกปี 2 ปีก็จะมีลูกแล้วทุเรียน แปลงนี้มัน 4 ไร่ ผมปลูกห่างครับ 9 เมตร 9 คูณ 8 ปลูกได้ 80 ต้น ก็รอดประมาณ 70 ต้นมั้งครับ ตาย 10 ก็รอดเหลืออยู่ 70 กว่าต้นครับ ก็โอเคครับ นี่ต้นโกโก้ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ